ได้เวลาเริ่มทำงาน ฮะ บังอาจมาก ฮะ เดี๋ยวรู้เลยว่าใครดีกว่า อ๋อเหรอ ฉันมีพาเลตที่มีสีเพียบ พนันได้เลยว่าเธออิจฉาแน่ ของฉันก็ดีไม่แพ้กันหรอกอย่ะ แถมเอามาแต่งตาเมื่อไหร่ก็ได้ด้วย ฉันมีกรงเล็บสีเทียนวูล์ฟเวอรีนด้วย คิดว่าดีแล้วเหรอ ดูลิปสติกใหม่ของฉันซะก่อน คิดว่านั่นดีพอแล้วเหรอ ฉันมีดินสอกดละ เอ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ และแน่นอน พู่กันพวกนี้ เอ่ม ไม่เห็นเจ๋งเลยอะเพราะฉันมีนี่ ใช่แล้ว แปรงแต่งหน้าทั้งเซ็ตเลยไงล่ะ เออก็ได้ เธอชนะเพราะแปรงพวกนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันยังไม่แพ้นี่ เพราะฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฉันจะเริ่มจากแผ่นสักหลาดและต้องใช้ไม้บรรทัดกับชอล์ก นั่นแหละ เขียนสองชุดสองแถวไปเลย แล้วก็ตัดให้เป็นแบบนี้ พวกมันสามารถสอดเข้าไปตรงที่ตัดไว้ได้ ทีนี้ก็แค่ม้วนมัน เอาละเมื่อม้วนเสร็จแล้วฉันก็สามารถเพิ่มกาวร้อนตรงนี้ลงไป ต่อไปติดโบเล็กๆพร้อมห่วงยางยืดลงไป แล้วเรียบร้อย perfect อืมบางทีเธอควรดูนี่ก่อนนะ อะไรกันเนี่ย กล้าดียังไงอะอืม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ได้เวลาประกาศผู้ชนะแล้ว เธอชนะ พระเจ้าช่วย yes นี่แหละที่ฉันต้องการ ไม่อยากเชื่อเลย ฉันต้องเงียบไว้ โอ้มีใครอยู่แถวนี้ไหม เหมือนจะไม่ โอ้เอวาช่างน่ารักและดีจริงๆ เอาล่ะ ต้องเก็บนี่ไปก่อน ฉันต้องกล้าเข้าไว้ ไม่นะ เธอมาแล้ว อยู่ตรงนั้นไง ไปซ่อนตรงมุมนั้น นั่นเจคนี่ ฉันเอานี่มาให้เธออะฉันจะกินสตรอเบอรี่ตรงนี้ อร่อยจัง เอาบ้างไหม ไม่นะ ไม่แฟร์เลยอะอยู่ๆมาชนะฉันได้ไงเนี่ย โอเค คราวนี้แหละโอกาสของฉัน พนันได้เลยว่าเธอต้องชอบทิวลิปแน่ ไงเอวา ฮะ อะไรหรอ เออไง มีอะไรให้ฉันช่วยไหม โอ้ เออ ไม่มี ไม่เป็นไร หรอ ก็ตามนั้น อืม กุหลาบพวกนี้หอมจัง เอวากำลังหาอะไรที่เขียนได้อยู่ โอกาสมาแล้ว นี่ไงล่ะเอวา เอาสมุดของฉันไปสิ เอาของฉันไปดีกว่า ฉันรู้เธอชอบสีม่วง โอ้ย เธอต้องเลือกของเจคอีกแน่ๆเลย ดูสิ ฉันมีให้เธอสามเล่มเลยนะ ว้าว สมุดของนายมีอะไรให้เล่นด้วย ฮะ ไม่เอาน่ะ เอาเลื่อมและลูกปัดและชิ้นส่วนที่ดูน่าสนุกมา ทากาวร้อนลงไปบนขอบฝา จากนั้นแปะมันลงบนปกสมุด สมุดจดแสนสนุก แถมฉันมีทิวลิปมาให้ด้วยนะ
น่าเบื่อจัง สวัสดี สวัสดีค่ะ วาดรูปนี้ให้ฉันดูหน่อย รูปปั้นเนี่ยหรอ ใช่แล้ว ปล่อยความอาร์ตออกมา โอเค ฉันวาดได้อยู่แล้ว อืม เริ่มวาดเลย ปากนั้นไม่สวยเลย ก็มันยังไม่เสร็จอ่ะ ไม่เอา วาดใหม่ วิจารณ์เก่งเหลือเกินนะ งั้นฉันลบตรงนี้ออกก็กัน ลองวาดใหม่ก็ได้ คราวนี้ฉันว่ามันสวยแล้วนะ เอาเข้ากระเลยได้เลย ว้าว มาไกลเชียว ฉันไม่ชอบเลย เดี๋ยวนะ ศิลปะมันแล้วแต่มุมมองไม่ใช่หรอ รอบนี้แหละต้องสวยเป๊ะ ต้องแบบนี้แหละ อืม อะไรอีก วาดใหม่ ลองเล่นกันใช่ไหมเนี่ย อย่างลบฉันใช้ไม่ได้แล้ว อ๋อ รู้แล้ว อะไรอีกล่ะ มันต้องมีอะไรใช้ได้บ้างล่ะนะ แบบว่าอันนี้เอาไว้ทำความสะอาดใช่ไหม คงจะจักจี้น่าดู ให้ตายสิ ไปเอามาจากไหนก่อน นี่มันไร้สาระสิ้นดี โอเค อันนี้ต้องใช้ได้แน่ แม่นักคิดค้นสาว ว้าว แบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอเค วาดใหม่ก็ได้ เป็นไงบ้างล่ะ ฉันต้องขอดูใกล้ๆ เชิญเลยค่ะ โอ้ ฉันว่า ก็นะ ขอเทียบกับรูปปั้นก่อน น่าสนใจ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว ได้เวลาให้คะแนนแล้ว ยากจังเลยแฮะ ฉันไม่อยากจะเชื่อตัวเอง ฉันให้ เอ บวก มันสวยมาก
โอ้ โอ้ ฉันลืมวันเกิดแม่ไปเลย น่าจะพอมีอะไรในนี้นะ ไม่มีเลยสินะ อืม ฉันว่าฉันเก็บเงินไว้แถวๆนี้นะ นี่ไงได้เวลาช็อปแล้ว ซื้อโทรศัพท์ไหวไหมนะ หรือรถคันใหม่ หรือว่าจะเป็นดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะไว้มาอีกนะ เงินนี้ซื้ออะไรได้บ้างคะ อืมฉันเพิ่งขายดอกไม้ช่อสุดท้ายไป โหเอ้ย อย่างน้อยเธอก็ยังเหลือกลีบดอกไม้อยู่ ฉันว่านะฉันรู้แล้วอย่าทิ้งกลีบดอกไม้ที่ร่วงไป ระบายสีมันด้วยยาทาเล็บสีใสแล้วใส่ในเครื่องฉายแสง ยู วี เรียบร้อยทีนี้ก็ติดกลีบดอกไม้เข้ากับแป้นต่างหูเจ๋งไหมล่ะ น่ารักมาก แม่คะ โอ้ว่าไงลูกหนูมีอะไรจะให้แม่ด้วยล่ะ น่ารักจังเลยลูกต่างหูพวกนี้น่ารักมากไม่เหมือนใครด้วยนะ ขอบใจจ้ะแม่รักหนูนะจ๊ะ ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว เครื่องประดับใหม่ล่าสุดรีบมาซื้อกันเร็ว เฮ้โอ้ หวัดดี เออเรื่องผู้ชายสินะ ได้เลยค่ะ ไหนดูซิว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ฮึม โอเค คุณเห็นอะไรเหรอ สำรับไพ่ โอ้เจ๋งเลย เออช่างมันเถอะงั้นเหรออย่าห่วงไปเลย ลูกแก้ววิเศษจะบอกทุกอย่างเอง ลูกแก้ววิเศษแสดงให้ข้าเห็นถึงความหมายของรักแท้ เออปกติแล้วเป็นแบบนี้เหรอ โอ้สิ่งที่ฉันเห็นมันช่าง ฉันว่าฉันไปดีกว่า เดี๋ยว ฉันมีอะไรบางอย่างให้เธอ ใช่แล้วนั่นล่ะ เทอีพ็อกซี่ลงบนสีผสมอาหารสีแดงเล็กน้อยแล้วผสมให้เข้ากัน น่ารักใช่ไหมล่ะ จากนั้นเทลงในแม่พิมพ์ที่คุณต้องการพอมันแข็งตัวก็แกะออกจากแม่พิมพ์แต่ยังไม่เสร็จหรอกนะ สร้อยคอพร้อมแล้วดูสิ ฉันชอบสร้อยเส้นนี้สวยมากเลย โอ้ เขาชอบฉันเหรอ ขอบคุณนะคะ ขอให้สนุกนะ บายไปกันเถอะ วันทำงานอีกวันของฉัน เออ นี่เอาสร้อยนี่ไป เดี๋ยว จูบฉันเถอะเธอคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี